สวัสดีครับวันนี้วันที่ สิบเจ็ด เดือนสิงหานะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่บรัสเซลส์ เราจะพาไปดู เขาเรียกว่าประติมากรรมดอกไม้นะครับ ประจำปีจะจัดขึ้นทุกปีที่บรัสเซลส์นะครับ เป็นการจัดดอกไม้สวยๆ หลากสี ณ กลางเมืองเขาเรียกว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสแห่งบรัสเซลส์นะครับ บรัสเซลส์ก็คือเมืองหลวง ของยุโรปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกัน พาไปดูว่าสวยขนาดไหน เพราะว่า ทุกปีที่เขาจัดคนจะเยอะมากๆนะครับ ก่อนที่จะไปเราจะไปพาไปกิน อาหารก่อนนะครับ เป็นร้านจีน เป็นร้านลับของผมนะครับ อร่อยมาก ไปดูว่ามีอะไรบ้าง ไปไปดูร้านจีนนะครับ ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ นี่ครับอยู่ตรง parking นี้นะครับ parking Blue City แล้วร้านจีนจะอยู่ด้านล่าง เอ่อทั้งบนจะเป็น rooftop นะครับ เป็นร้านอาหารอะไรดื่มเนี้ย นี่ครับร้านจีนเราอยู่ตรงนี้ เป็นร้านลับนะครับ จะอยู่ข้างล่าง rooftop ที่สำหรับดื่มของที่จอดรถ Blue City นะครับ ไปดูกันว่าว่างหรือเปล่า ฮะ
เต็ม
ตอนนี้เรามาอยู่ด้านหน้าร้าน จีนนะครับเบจิงยานะครับ ซึ่งเราเราต้องต่อคิวนะครับ เพราะว่ามันเต็ม รอก่อน คือดังขนาดไหน อร่อยขนาดไหน เราต้องมายืนต่อคิวกันแบบนี้ครับนี่ หิวไหมครับ
หิวครับ
รอก่อนนะครับ รอก่อนนะ ใกล้แล้ว อันนี้เป็นเมนูที่อยู่หน้าร้านนะครับ ราคาอาหารไม่แพงนะครับ เริ่มต้นที่แบบ นะมียันแบบสิบกว่าๆยันยี่สิบต้นๆนะครับ ถือว่าไม่แพง ยูโรนะครับ เป็นเงินยูโร แล้วก็ได้โต๊ะนะครับ มันก็จะมีแบบ หมูกรอบ อันนี้น่าจะแบบว่าหมูหมูแดงใช่ เป็ดปักกิ่ง แต่เป็ดฮ่องกงเนี่ยน่าสน อาหารอาหารจะสไตล์เป็นแบบว่า traditional Chinese นะ ก็คือแบบดั้งเดิม ต้นตำรับเลย จานแรกมาแล้วนะครับ
ตรงนี้ใกล้เรา
เป็นตีนไก่ตุ๋นนะครับ คือตีนไก่นะครับ ร้อนๆเลย คือตุ๋นจนเปื่อยจนยุ่ยมากๆเลย จานที่สองมาแล้วนะครับนี่คือไส้ ไส้ทอดหรือย่างเนี่ยแบบนี้
ทอดนะ
ทอดนะ ในก๋วยเตี๋ยวของใจกล้านะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวกับเกี๊ยว เกี๊ยวนะครับ น่ากินมากเลยถ้วยเบ้อเร่อเลย อันนี้คือเป็ดฮ่องกงนะ เยิ้มๆเลยนะ ใกล้จะครบแล้ว มาอีกจานแล้วนะครับ หมูกรอบว้าว เสิร์ฟมาพร้อมกับข้าวขาวเป็นโถแบบนี้ ไส้ย่างไส้ย่าง กรอบนอกนุ่มใน เป็ด เป็ดฮ่องกง อร่อยนะ น้ำเขานัวๆเลยอะ ไม่หวานมาก เอาหมูกรอบ หนังกรอบ เนื้อนุ่ม
เราได้สั่งแล้วค่ะ
มาจานนะครับนี่คือผัดหมี่ฮ่องกง ผลงานครับ เรียบทุกอย่างนะครับ อิ่ม ตอนนี้เราก็อิ่มแล้วนะครับกินอาหารจีนมาอร่อยมาก ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับสถานที่จัดดอกไม้ หรือเทศกาล ดอกไม้พรมดอกไม้นะครับ เป็นการจัดดอกไม้ทุกๆสองปีนะไม่ใช่ทุกปีนะครับ ก็คือ จัดให้พระแม่มารีนะครับในการขึ้นสวรรค์ เป็นความเชื่อของคนที่นี่นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ สวยไหม ตอนนี้เราก็ได้มาถึงแล้วนะครับณใจกลางสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ตรงกลางเนี้ยนะครับ ที่เขาจัดดอกไม้ เดี๋ยวเราจะไปดูกันใกล้ๆนะครับ ถึงแล้วนะครับ มาดูกันว่าสวยขนาดไหน ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ว่าคนเยอะมากๆ และอากาศก็ร้อนนะครับ เวลานี้อากาศประมาณ ยี่สิบห้า องศา แต่รู้สึกว่าแดดมันแรงมาก ทำให้เราร้อน แต่ว่าคนเยอะมากจริง คนทั่วโลกนะครับแห่กันมาดู ประจำปีนะครับ จะเป็นทุกๆสองปีนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็ลากันไว้แค่นี้ก่อนนะครับ คราวหน้าผมจะพาไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกด subscribe นะครับ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย